สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ เป็นวันหยุดของยายเอง ไม่ใช่วันหยุดของที่สโลวาเกียนะ แล้วอากาศวันนี้มันค่อนข้างที่จะร้อน แล้วไปเห็นสถานที่หนึ่งใน Google เรา search ดูเมื่อคืน มันมีสถานที่อาบแดด แต่เป็นเหมือน park แต่เราไม่เคยไปที่นั่นไง เราอยากจะเห็น เพราะว่าที่นี่ที่สโลวาเกียมันไม่มีทะเล มันจะเป็น park เป็นแม่น้ำ เราก็ไม่รู้ว่าเล็กหรือใหญ่นะ จากที่เห็นในรูปอะ จากที่เห็นใน Google อะ มันก็ดูค่อนข้างที่จะใหญ่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าที่นั่น มันมีอะไรมั่ง ไปกันเลย
อยากเล่น น่าสนุกเนาะ ตรงนู้นเขาก็อาบแดดกัน
วันนี้อากาศดีมาก แดดร้อน แต่ลมเย็น สบายสบาย สำหรับวันหยุดพักผ่อนเนาะ ใครที่แบบไม่รู้จะไปไหน อยากว่ายน้ำ outdoor อะไรอย่างเงี้ย ก็มาที่นี่ได้เลย ได้เลยที่อยู่ที่ไหน <laughs> ถ้านั่งจาก ถ้านั่งรถจากเซ็นทรัลนะ หน้าเซ็นทรัลน่ะ มันจะมีรถสายห้าสาม บัสสายห้าสาม ยิงยาวมาเลย มันจะบอกว่าสถานีอะไรเนาะ เราก็อ่านไม่ค่อยออกเลยดิ อ่ะ เอาง่ายๆ ถ้านั่งรถห้าสามนะ พอเห็นรถแทม รถแทมสุดสายสายสี่อ่ะ ให้นั่งเลยมาอีกป้ายหนึ่ง แล้วก็ลงตรงเนี้ย เดินเข้ามานิดเดียว ตรงนี้เขาเรียกว่า Nudist Beach ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะ Nudist มันก็จะออกแนวนูด นูดคืออะไร ที่นี่เขาก็จะอาบแดดกันแบบไม่ใส่เสื้อผ้า มันก็จะเป็นแบบเรื่องปกติมากสำหรับที่เนี่ย เรื่องปกติเรื่อง normal มาก เขาก็จะถอด พงถอดผ้าอาบดงอาบแดดกัน โซนทางนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นส่วนตัว เพราะว่ามัน มันเงียบ ส่วนใครที่แบบว่าไม่อยากแบบ ไม่อยากแบบว่าโป๊มาก อยากอาบแดดแบบสบายๆ ก็อยู่ฝั่งโน้นเลย ทางโน้นฝั่งตรงข้าม ทางโน้นจะ จะยังใส่ชุดว่ายน้ำอยู่ เอาง่ายๆเนาะ <laughs> ตามชื่อ ตามชื่อ <laughs> น้ำใส น่าเล่น น้ำใสค่ะ แล้วก็จากลึก เออ จาก จากไม่ลึกไปหาลึก ก็เหมือน เหมือนน้ำทะเลทั่วไปแหละ แต่อันนี้ไม่ใช่น้ำทะเลนะ เพราะว่าที่สโลวาเกียไม่มีทะเล อันนี้ไม่ใช่ทะเล ก็เป็นแม่น้ำธรรมดานี่แหละ เป็นแม่น้ำทั่วไป ถ้าแถวบ้าน บ้านเราเรียกริมหนองคลองบึงอะไรประมาณนี้แหละ แต่ที่เนี้ยไม่มีทะเล ที่สโลวาเกียไม่มีทะเล แล้วก็ เราสามารถลงไปเล่นได้ ไม่อันตรายมาก เดินเล่นชิวๆได้เลย ฝั่งทางโน้นก็จะมีกีฬาทางน้ำให้เล่น สำหรับใครที่ชอบผาดโผน ไปทางโน้นเลย อาบแดดสบายๆใส่ชุดว่ายน้ำได้เลย ฝั่งทางโน้น ส่วนฝั่งทางนี้ ก็อย่างที่บอกตามชื่อเลย Noodle Beach เราก็จะไม่ถ่ายให้ติดเขามากเนาะ ไม่ถ่ายใกล้เขามาก เพราะว่าเขา เขาอยู่ในสภาพที่แบบไม่มีเสื้อผ้าไง ถ้าอยู่ใกล้เขาอ่ะ มันก็จะน่าเกลียด เราก็หลบๆมานั่งฝั่งนี้ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัว มาได้เลยค่ะ สำหรับใครที่แบบ ชอบว่ายน้ำ outdoor กลางแจ้ง ที่นี่เหมาะสุด สบายๆ แต่ถ้ามาคนเดียวก็ระวังตัวนิดนึงนะ เพราะว่าคนเราเนาะมันก็มีทั้งดีและไม่ดี มีอยู่ทุกที่ทั่วไป เดินมาเมื่อกี้ ก็จะเจอ ฝรั่งคนนึง เข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องอย่างว่าแหละ เราก็บอกว่าเรามา swimming เราไม่ได้มาทำแบบนั้น เขาก็ไม่ได้เซาซีเราเขาก็ไป แต่ถ้ามาคนเดียวก็ระวังตัว ระวังตัวนิดนึง ระวังตัว ข้าวของ บางทีเราอาจจะอาบแดดแล้วก็เผลอหลับไป เพราะว่าที่เนี้ย มันค่อนข้างที่จะ จะถามว่าเปลี่ยวก็ไม่เปลี่ยวนะ เพราะว่ามันมี มันจะเป็นอย่างเงี้ยเป็น ป่าป่ารกหน่อยถ้าเดินไปตรงนั้นก็จะเป็นป่ารกหน่อยก็จะเป็นที่รับสายตาคนนิดนึงถ้าเดินไปตรงนั้นนะ เมื่อกี้ก็ไปเจอ ของดีมาแล้ว <laughs> ไม่พูดดีกว่าก็ตามชื่อเนาะตามชื่อ beach นั่นแหละ ตามชื่อ beach beach แล้วก็ไปทางนี้ก็จะเป็นจะมีทางเดินเดินเลาะ ไปเรื่อยๆก็จะไปโผล่โผล่ฝั่งนู้นทางของเล่นฝั่งนู้น โอเคค่ะเดี๋ยว วันนี้ยายก็จะกลับก่อนเพราะว่า จะว่ายน้ำก็ไม่ได้ไม่ได้เตรียมชุดมา ไม่ได้เตรียมชุดเตรียมอะไรมาเพราะว่าเพิ่งจะมาครั้งแรกเรายังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ก็ search ดู ตาม map แล้วก็มาตาม map แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าเอออยู่ตรงนี้นะ ถ้าอาทิตย์หน้าไม่ได้ไปไหนเนาะก็จะมาว่ายน้ำเล่นชิลๆกับเพื่อน แถวนี้แหละ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนร้อนก็ร้อนมากไงร้อนแบบเราก็ไม่อยากจะไปเดินไกลๆไปไกลๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันร้อน ถ้ามาตรงนี้ถ้าสำหรับคนที่แบบ อืม นั่งรถแทรมนั่งรถแทรมสายสี่อ่ะสุดสาย สุดสาย ไม่ใช่สุดสายไปฝั่งอีก ฟากหนึ่งนะหมายถึงถ้าเราเริ่มจากเซ็นทรัล เซ็นทรัลนะ เรานั่งสายสี่ ที่มันจะ อ่าเราหันหน้าไปทางฝั่งลูซิโน่นะแล้วก็ขึ้นแทรมฝั่งนั้น มันจะออกมาฝั่งนี้แหละแล้วก็สุดสายเลยสุดสายปุ๊บ เราลงสุดสายแล้วให้ให้ ถ้าเรามองไปฝั่งตรงข้ามอ่ะฝั่งตรงข้ามสุดสายแทรมน่ะมันจะเป็น park แล้วก็จะมีป้ายบอกเลยว่าเป็นสถานที่อาบแดด เราก็เดินเข้าไปได้เลยคือมันจะอยู่ตรงนั้นมันจะอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าสำหรับใครที่แบบ ต้องการความเป็นส่วนตัว อยากจะถอดผ้าอาบแดดอะไรเงี้ยให้เราเดินเลยมีอีกป้ายหนึ่ง จากจากสุดสายรถแทรมสายสี่นะให้เดินเลยมีอีกป้ายหนึ่ง แล้ว เดินเข้ามานิดเดียว ก็จะเห็นเลย เดินมาได้หมดเลยตรงนี้จะมีถนนเดินเลาะมาได้หมด ทั้งแถบตรงนี้มันจะเป็น Nudist Beach ก็ตามชื่อเลยเนาะ <laughs> ตามชื่อเลยนะ สำหรับใครที่ไม่ชอบแบบโป๊เปลือยอาบแดดอย่างเงี้ยให้ไปฝั่งทางโน้น สุดสายสุดสายสายแทรมคือไม่ต้องเดินเดินมาป้ายหนึ่งอะเดินเข้าปาร์คเข้าไปข้างในแล้วจะเจอเลย หรือไม่ก็นั่งรถ รถบัสสายห้าสาม ถ้ามาไม่ถูกจริงๆก็แมป แมปช่วยเราได้ทุกที่ โอเค กลับก่อนละกัน เพราะว่าต้องทำอะไรอีกเยอะ เดี๋ยวต้องไปร้านเอเชียต่อ ชอบถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อุ๊ย แอปเปิลแน่ๆเลย ใช่ไหม แอปเปิลน้อยบอ อุ๊ย คือเป็นตาฮักแท้ คือตะเปาะตะแปะคือแท้ เบิงเบิงเบิง แต่ว่ามันมีแต่ดอกหญ้าติดไหม หมากแอปเปิลน้อย คิดว่านะ คิดว่าน่าจะใช่แหละ แอปเปิลน้อย มีตะเปาะตะแปะคือแท้เนาะ โอ้ย เป็นตา เป็นตาฮักแท้ กำลังติดหมากแหม